ตอนที่ 406 เหตุใดต้องเลียนแบบข้าศักดิ์ศรีของเจ้าหายไปไหนหมด อินทรีทองไม่อยากจับเจ้านกน้อยมาเป็นของว่าง ทว่าพวกกระต่ายป่ากวางป่ากับลูกกวางตัวน้อยต้องเจอกับภัยร้ายแทนนอกจากศัตรูบนพื้นดินแล้วยังมีนักฆ่าบนน่านฟ้าที่เดาอารมณ์ไม่ถูกเพิ่มมาอีกตัว ปึก กระต่ายป่าที่ยังสามารถขยับขาหลังได้บ้างถูกโยนลงมาข้างเท้าของหลินเว่ยเว่ยอินทรีทองบินไปเกาะบนกิ่งไม้แล้วทำความสะอาดขนของมันพลางใช้สายตาทวงบุญคุณมองมาที่หลินเว่ยเว่ย หลินเว่ยเว่ยขุดฮิวมัสได้เกือบเต็มสองตะกร้าแล้วหลังหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาจากพื้นนางก็ทำท่าขู่อินทรีทองนกอินทรีรีบแสดงท่าทีว่ายอมแพ้ทันทีจากนั้นก็บินลงจากต้นไม้แล้วมาเกาะบนไหล่ของนาง จากนั้นก็เริ่มเอาตัวมาถูแก้มนางอย่างประจบสอพลอ นกแก้วตัวน้อยยังคงมุดเข้าไปในเสื้อผ้าของหลินเว่ยเว่ยโดยโผล่ให้เห็นแค่หัวน้อยๆของมัน จากนั้นก็เริ่มมองอินทรีทองด้วยความดูแคลนเหตุใดต้องเลียนแบบข้าศักดิ์ศรีของเจ้าหายไปไหนหมด หลินเว่ยเว่ยนำตัวกระต่ายป่าเก็บเข้ามิติน้ำพุวิญญาณเนื่องจากพวกสัตว์เลี้ยงในบ้านเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งจะไม่ยอมกินเหยื่อที่ไม่ได้มาจากห้วงมิตินางจึงต้องเก็บกระต่ายป่าไว้ในมิติน้ำพุวิญญาณเป็นเวลา1วันก่อนเจ้าดำกับอินทรีทองตัวนี้ถึงจะยอมลดตัวมากิน นางทำตามใจพวกมันล้วนๆ แกรกแกรกพุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆขยับปรากฏภาพเจ้าดำวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นเต้นพร้อมกวางดาวที่ตัวใหญ่เท่ากับตัวของมัน ทำไมรังแกพี่น้องหมาป่างจังเซลเจ้าเราจะเสเจ้าแล้วก็เริ่มโผล่เข้าหาฝูงกวางแทนหรือตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิคือช่วงผสมพันธุ์ของสัตว์ป่าอย่าไปทำร้ายพวกสัตว์บนเขาให้มากเราต้องเป็นพลเมืองที่ดีและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมใส่ใจในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศการระบายสนามเพื่อหาปลาหนึ่งเราจะไม่ทำเด็ดขาดหลินเว่ยเว่ยก้มหน้าสั่งสอนเจ้าดำดวงตาของเจ้าดำมีสีดำสดใสเหมือนนินการมันย่อตัวนั่งลงกับพื้นอย่างรู้งานท่าทางตั้งใจฟังคำสอนและยังทำท่าผงกหัวให้นางเป็นครั้งคราวราวกับว่าเข้าใจอย่างไรอย่างนั้น เจียงโม่หานที่อ่านตำราอยู่ไม่ไกลจึงได้ยินเสียงพูดอันอ่อนโยนของนางเขาเดินเข้ามาหา ทันใดนั้นก็เห็นภาพนกแก้วในหน้าอกอินทรีทองบนบ่าและยังก้มตัวสั่งสอนหมาป่าดำตัวหนึ่งเขาจึงรู้สึกว่าอยากยกมือปิดหน้าขึ้นมานี่มันงานเปิดสวนสัตว์หรือไร ต่อจากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็ยกตะกร้าใส่ฮิวมัสขึ้นแล้วหันไปพูดกับบัณฑิตน้อยว่าไปเถิดกลับบ้านกันเที่ยงนี้มีเนื้อกวางตุ๋นให้กิน แม้จะกินเนื้อกวางในฤดูใบไม้ผลิที่มีสภาพอบอุ่นแบบนี้ก็ไม่กลัวว่าเนื้อจะเน่าเปื่อยได้ง่ายกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรเพราะสามารถนำไปทำเนื้อกวางแผ่นเนื้อกวางแดดเดียวเนื้อกวางอย่างไรก็ไม่ปล่อยให้เน่าไปอย่างเสียเปล่าหรอก เจียงโม่หานทำท่าบอกให้นางวางตะกร้าลงแล้วส่งตำราในมือให้นางก่อนจะก้มตัวหิ้วตะกร้าขึ้นมาแทน ในฐานะลูกผู้ชายแล้วจะปล่อยให้คู่มั่นทำงานหนักโดยไม่ช่วยเหลือได้อย่างไร หลินเว่ยเว่ยกลัวว่าเขาจะเอวเคล็ดเสียจริงบัณฑิตน้อยเคยทำงานแบบนี้ที่ไหน นางจึงอดไม่ได้ที่จะพูดว่า บัณฑิตน้อยเจ้าอย่าฝืนเลยให้ข้าทำเองเถิด เฮช้าหน่อยสิเจ้าไหวหรือเปล่า เจียงโม่หานออกแรงยกตะกร้าไม้สองใบขึ้นมาแล้วปลายตามองนางต่อหน้าผู้ชายมาถามว่าไหวหรือเปล่าถือเป็นการเหยียดหยามที่สุด ขณะพูดก็หิ้วตะกร้าลงจากหุบเขาอย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามเขาเองก็เป็นผู้ชาย อายุ 16 ปีคนหนึ่งช่วงครึ่งปีมานี้กินดีอยู่ดีกอบกับการออกกำลังกายโดยการเดินขึ้นเขาบ่อยๆ จึงทำให้ยังพอมีแรงหิ้วตะกร้าแบบนี้ได้ทว่าก็ยังต้องพักระหว่างทางหลายครั้งถึงจะนำตะกร้าลงเขาได้ หลินเว่ยเว่ยเดินตามเขาไปติดๆประเดี๋ยวก็ช่วยเช็ดเหงื่อให้ประเดี๋ยวก็ป้อนน้ำให้ทั้งที่ไม่ได้เป็นคนหิ้วแต่นางกลับเหนื่อยยิ่งกว่าการยกเองเสียอีก หลิวต้าหยาที่อยู่ในแปลงนาข้างๆพอเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของบัณฑิตเจียงมีสีแดงก่ำพร้อมหิ้วตะกร้าดินด้วยสภาพเหงื่อเต็มหน้า นางก็ตกใจทันที เสี่ยวเว่ยเหตุใดเจ้าบังคับให้บัณฑิตเจียงทำงาน ถ้าเขาเหนื่อยจนเป็นอะไรขึ้นมาและพลาดการสอบในเดือน 4ไปอีก เจ้าจะรับผิดชอบไหวหรือ